ดีค่ะ สวัสดีช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยเราทำการแสดงอยู่ที่ตลาดลาวบางปะกงค่ะ สอดแจ้งพามาเบิ่งบรรยากาศ ในงานมื้อนี้นะคะแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็ มาตั้งแผงแล้ว ผู้ใดเอ่ย อุ้ย <laughs> ก็มีเปลี่ยนเคสโทรศัพท์นะ เสียงอีใดวะ
เสียงผู้ใด
ของกินเยอะมาก พี่น้องมื้อนี้ปลอดฝนเด้อค่ะ ปลอดฝนมา มาหมอลำใจเกินร้อยสอดแจ้ง
สว่างเลย ต้องมีสัญญาณสว่างเลยตัวเนี้ย ทีนี้เขาไปอยู่เขาเป็นดินอยู่
ผู้ใหญ่60เด็ก80นะคะ โอ้ ผู้ใหญ่160เด็ก80เบิ่ง มื้อนี้บ่เป็นขี้ตมเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ระเบียง
ดินอยู่
อยู่นี่บ่เป็นขี้ตมจักเที่ย คันเป็นก็เป็นน้ำเลย <laughs>
เพราะมันดินบ่ลมเด้
ดินบ่หล่ม
ตกมานี่คือเป็นบางปะกงสองเลยเหรอ
ทางนี้สิเป็น บูธผู้สนับสนุนนะคะ กาแฟมวยไทยกับเสื้อยืด
เวทีเขาเบิ่งจั่งซี้งาม
อิหยังเกาะ
เวทีเขาเบิ่งจั่งซี้งามเลย โอ้ยเป็นอันนั้นใหม่เฮ็ดอันนั้นหม้องต่อยดีใหม่
ที่แรกมันคือเวทีบ่แล้วอยู่เดะ ก็เลยสร้างอันนั้นมาใส่เพิ่ม
เออ เอองามอยู่ มันเป็นยังจับอันนั้นมาใส่อันนี้
เอามื้อนี้มีไลฟ์สดพร้อมเด้อ
ใช่มันมีไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์รึมาถ่ายไว้ท่าลงช่อง
เมื่อคืนเขาเลิกจักโมง
บ่แม่นแจ้งพู้นติ บ่ได้ลงมาเบิ่งมีแต่อ้ายลงมา นี่ ร้านค้าสวัสดิการพนักงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ มีปันผลพร้อมบ่นี่ อันนี้ครัว วันนี้ได้อะไรกินนะ
คนลินไรนะ
ป๊าดแจ่วบักพริกดิบคือเป็นตาแซ่บแท้ วันนี้นึ่งปลาลวกผัก กับแจ่วบักพริกดิบ
เอาสิอาบน้ำ มาหาไทย
<laughs> มันจั่งได้ยอดคนชมหลายมาเบิ่งหัวหน้าอาบน้ำ
มีแต่ กองดากให้เบิ่ง
<laughs> วันนี้นึ่งปลาแล้วจ้านึ่งปลานิล
ปลาตำแจ่วตำบักหุ่ง
ตำแจ่ว ตำบักหุ่ง
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ทุกคนกำลังสแตนด์บายนะคะ
ว่าลำเรื่องอยู่แต่ว่าก็เต้ยตลอดเด้
สวัสดีเจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง
คันมางานจั่งซี้บ่ได้ตลกบ่มีตลกบ่มีหยังนี่แบบ
ว่ามีจั่งใดมานำหมู่อยู่
อ้าวมีอยู่ตลกนี่แต่เขาบ่ให้เล่นเล่นบ่ผ่านเข้าใจ
<laughs> ศูนย์เด้ว่ะ นางเอกแดงว่าบ่มีตลกมากรุงเทพบ่มีจั่งใดมานำหมู่อยู่ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังสแตนด์บายนะคะ เตรียมตัวมื้อแลงพ้อกันกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อย พู้น นางเอกแนน นางเอกคือยูริแท้พู้น นางเอก เชอรี่ปิยพร ไข่มุกเพ็ญศินี เจ้าแม่นางนอนนะคะ นอนได้ตลอด อันนี้หม้องของซุปตาร์นะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ตก บ่จ้า ไฟบ่ทันได้ปล่อยมา เอามื้อแลงมาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อตลาดลาวบางปะกงสอดแจ้งบ่นี้บ่มีฝนบ่มีฝน ไม่มีฝนนะคะ บ่ได้เชิญแล้วก็บ่รับเชิญพร้อมนะคะ บ่ให้มานะคะมื้อนี้ม่วนนำกัน กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ